เป็นคนน่ารัก อยากให้เธอเอ็นดู อยู่กันอย่างนี้ทุกวันทุกคืนได้ไหม อยากเป็นคนน่ารัก อยากให้เธอลองดู เปิดใจอีกนิดแล้วคิดถึงกันได้ไหม คิดทบทวนกันได้หรือเปล่า คิดกันหน่อยได้หรือเปล่า คิดกันหน่อยได้หรือเปล่า รักกันเป็นเรื่องเป็นราว รักกันหน่อยได้หรือเปล่า รักกันหน่อยได้หรือเปล่า ขอเธอมองให้ยาวๆ คิดกันหน่อยได้หรือเปล่า คิดกันหน่อยได้หรือเปล่า คบกันไม่ใช่ชั่วคราว อยากเจอกันทุกนาที อยากเป็นคนที่ดีกว่า กอดกันในทุกเวลา แค่อยากอ้อนเธอได้ไหมมา อยากเป็นคนน่ารัก อยากให้เธอเอ็นดู อยู่กันอย่างนี้ทุกวันทุกคืนได้ไหม อยากเป็นคนน่ารัก อยากให้เธอลองดู เปิดใจอีกนิดแล้วคิดถึงกันได้ไหม อยากเจอกันทุกนาที อยากเป็นคนที่ดีกว่า กอดกันในทุกเวลา แค่อยากอ้อนเธอได้มาอยากเป็นคนน่ารัก อยากให้เธอเอ็นดู อยู่กันอย่างนี้ทุกวันทุกคืนได้ไหม อยากเป็นคนน่ารัก อยากให้เธอลองดู เปิดใจอีกนิดแล้วคิดถึงกันได้ไหม แค่ลองดู คิดทบทวนได้ไหม ได้ไหมเธอ ได้ไหมเธอ แค่คบกันแค่รักกัน แค่คบกันได้ไหมเธอ ได้ไหมเธอ แค่ทบทวนหรือเปล่าช่วยได้บอกว่ารักเธอแค่ทบทวน ได้หรือเปล่าช่วยได้มองได้มองหน่อยเธอ ทบทวนได้หรือเปล่าช่วยได้มองได้มองหน่อยเธอ ทบทวนได้หรือเปล่าช่วยได้มองได้มองหน่อยเธอ สวัสดีครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักรอบได้ไหมจ๊ะ โอ้โอ้โอ้
แป๊บหนึ่งนะอะไรเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
จะลงกี่โมง
โอ้โห
ขอโทษ อ่ะ